ตัวนี้ก็จะเป็น เฮลิโกเนียด่าง
โอ้อันนี้โอ้อันนี้ก็ด่างนะพี่น้อง
ตัวนี้ แม่นจ้ะตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็กล้วยด่างมันเป็นกล้วยอยู่ที่ห้องมันเกิดอยู่น้ำภูเขาบ่
แม่นจ้ะตัวนี้แม่น
น้ำป่าเนาะ
ตัวนี้จะเป็นด่างธรรมชาติเลย
อ๋อ ครับ ราคาที่อยู่ประมาณเท่าใด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวมอนบ่าวโกนะครับ ภายใต้รายการเช็คอินที่อีสานมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดหยังบ่าวโก
มาหาผสมพันธุ์ไม้ครับ
ครับมื้อนี้พี่น้อง เช็คอินที่อีสานสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ตลาดต้นไม้ซึ่งถือว่าช่วงนี้นะครับ เรื่องของไม้ด่างแม่นบ่บ่าวโก
ไม่ดัง
ไม้ด่าง
บอล
พวกบอนนะครับบอนสี กล้วยป่ากล้วยด่างนะครับ ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงซึ่งน่าสนใจนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่บริเวณ ตลาดนะครับ ตลาดต้นไม้พี่น้องนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าตลาด หัวโค้
โค้ งสนามบิน
งสนามบินเนาะ
ครับ
ของอุบลราชธานีพี่น้องในสิพาพี่น้องไป ย่างเบิ่งต้นไม้ครับในแต่ละร้านเพิ่นนะครับ เพิ่นมีหยัง จำหน่ายแล้วก็มีหยังที่เป็นจุดเด่นของแต่ละร้านเพิ่นเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับแล้วก็สิพาไปเบิ่งเรื่องของบอนสีบอนด่างนะครับ พวก พืชด่างต่างๆช่วงนี้กำลังได้รับความนิยมนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปแรกเนาะพี่น้องครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับว่ามื้อนี้ในเรื่องของพืชต่างๆนั้นมีหยังที่น่าสนใจเนี่ยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับพี่น้อง ไอ้ซื้อร้านตั้งไหนเนาะครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
สวนจูนพันไม้ค่ะ
พี่
ร้านสวนจูนพันไม้นะคะ
ครับผมพี่ซื้อมาจากไหนเนาะ
ค่ะ ชื่อว่าจูนค่ะ
อ๋อพี่จูนเนาะครับผมพี่น้อง
ค่ะใช่ชื่อว่าจูน
นะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาอันนี้เขาเอิ้นตลาด
เอ่
โค้งสนามบินเนาะหัวสนามบินครับผม
หัวสนามบินค่ะ ค่ะ
มาเบิ่งว่าร้านพี่จูนเพิ่นมีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่
ค่ะ จ้ะมาดูค่ะหลากหลายค่ะก็จะเป็นกลุ่มไม้ในร่มค่ะกลุ่มพวกกลุ่มไม้มงคลค่ะพวกนี้ปลูกในลักษณะในบ้านค่ะแล้วก็พวกกลุ่มไม้แดดลำไรค่ะใช่ส่วนพวกนี้ก็มีหลากหลายแบบค่ะค่ะ
ครับ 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 ครับ
หลายแบบหลายชนิด
เห็นช่วงนี้ที่ได้รับความนิยม
ก็
หลายๆเนี่ยน่าจะเป็นพวกบอนแม่นบ่พี่
ใช่ก็เป็นตระกูล
พวกบอนพวกไม้ด่างแม่นบ่
พวกบอนแล้วกลุ่มไม้ด่างแล้วกลุ่มไม้ในร่มค่ะก็ได้รับความนิยมพวกมอนสเตอร่า
อืม ครับ
อะไรเนี่ยค่ะพวกนี้ก็ ได้รับความนิยมค่ะช่วงนี้จะ
อืม ช่วงนี้มาแรงเนี่ยถ้าเป็นพวกไม้ด่าง
ขายดีอยู่ค่ะใช่ราคา
จะราคาขึ้นมาเนาะช่วงนี้
ค่ะ ถ้าไม้ด่างก็จะราคา
จาก
แรงขึ้นอยู่ค่ะ
แต่ที่นิยม
ไม้ทั่วไป ค่ะ
แต่ที่นิยม รวมๆกันก็จะเป็นพวกบอนสีแม่นบ่พี่
ใช่ค่ะพวกบอนสีค่ะ
อย่างตัวนี้
ค่ะกลุ่มนี่ก็ตัวนี้เหรอคะเขาเรียกสุขสมใจปองค่ะค่ะตัวนี้จะเป็นสุขสมใจกลุ่มพวกนี้ก็เป็นกลุ่มพวกบอนสีนำเข้าค่ะค่ะใช่ค่ะพวกนี้ค่ะก็มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะใช่
อันนี้ชื่อว่าจั่งใดเนาะพี่ อืม ครับ สีสัน สีสัน
ค่ะประมาณ
แปลกตา
จ้ะค่ะค่ะพวกนี้ก็พวกยางอินเดียค่ะที่เขานิยม
อืม
กันพักที่ผ่านมานะคะช่วงที่ผ่านมาแล้วไทรใบสักค่ะตัวนี้ก็จะเป็นพวกไทรใบสักค่ะ
อย่างอินเดีย อันนี้ต้นหยังนะพี่ ไทรใบสัก
ค่ะค่ะ
อย่างไทรนี่อยู่ร้านเราประมาณ
ตัวนี้บอกค่ะก็จะอยู่ประมาณกระถางแล้วแต่ไซส์นะคะก็เริ่มต้นจาก
กระถางเท่าใดพี่ แล้วแต่ไซส์ครับเริ่มต้น
150 200 300 อะไรประมาณนั้นแหละค่ะก็ไม่แพงค่ะตอนนี้ราคาก็ค่ะ
อื ม ก็ไม่แพงก็ไม่แพงครับ หาซื้อได้เนาะพี่น้องเนาะผ่านไปผ่านมา
หยิบจับใช่หยิบจับได้ค่ะพวกนี้ก็เป็นกลุ่มพวกบอนไทยเราทั่วไปค่ะ
อืม ครับ
พวกฮกหลงพวก หลากหลายสายพันธุ์แต่เป็นพวกบอนไทยเรา
อื ม มันมีลวดลายแตกต่างกันไปเนาะแต่ละพันธุ์เนาะ
ค่ะใช่ค่ะใช่แต่ละพันธุ์ก็จะมีหลากหลาย
อืม
แตกต่างกันไปค่ะใช่ประมาณนั้นแหละค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เป็นพวกไม้แขวนค่ะ
ครับพี่
ค่ะพวกกล้วยไม้ไปอย่างนั้นแหละค่ะกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นพวก
อืม อ่า
ลักษณะพวกกลุ่มไม้แขวนนะคะ
อืมพวกไม้ฟอกเนาะฟอกอากาศ
ใช่พวกไม้
อืม
ฟอกอากาศพวกไม้แขวนในแดดรำไรแล้วก็
ครับพี่
ค่ะแล้วกลุ่มพวกอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างพวก ลิ้นมังกรแคะค่ะตัวนี้
อย่าง อย่างตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ด่างไหม
ด่างไหมก็ด่างอยู่ค่ะเขาเรียกราชินีหินอ่อนค่ะค่ะค่ะประมาณ
อืมแล้วแต่คนชอบอีกเนาะ ด่างน้อยด่างมากแล้วแต่คนชอบ
ค่ะใช่ใช่ค่ะประมาณโอเคค่ะค่ะ
อืม อ่ะครับ ขอบคุณมากมากครับพี่เดี๋ยว
ค่ะค่ะ
ไอพี่ฝากร้าน
ค่ะฝากร้านหน่อยนะคะผ่านไปผ่านมาแถวโค้งหัวสนามบินค่ะ
ฝากร้านแน่ ครับ ครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับพี่
มีค่ะสวนจูนพันไม้ 0881153565ค่ะ
ครับ อ่าครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
มีเพจไหมครับมีเพจไหม
เพจไหมเพจเราก็จะ มีอยู่นะไม่มั่นใจเท่าไหร่น่าจะเป็นสวนจูนค่ะเพราะว่าลูกชายลงเพจไว้อยู่ค่ะค่ะคุณเข้าไปดูแล้วได้
อ่า ครับ อ๋อ ครับครับพี่ ผ่านไปผ่านมา
ใช่
สวน ต้นไม้โค้งสนามบินเนาะโค้งสนามบินพี่น้องก็ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาบริการรับใช้บริการได้เนาะครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะใช่ของโค้งสนามบิน ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ร้านเฮาซื้อมาจากไหนก่อน
ร้านจักรวาลไม้งาม
จักรวาลไม้งามเนาะพี่น้อง
จ้ะ
เดี๋ยวสิเพิ่นพาเฮาย่างเบิ่งแหน่ว่ามีหยังแหน่ในร้านเพิ่นนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเที่ยวพี่น้องเพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะนะครับผม
จ้ะตัวนี้ก็จะเป็น เฮลิโกเนียด่าง
โอ้อันนี้โอ้อันนี้ก็ด่างนะพี่น้อง
ตัวนี้ เป็นเบิร์ดด่างเขาเอิ้น
อืม
เฮลิโกเนียด่างที่ว่ามา
ครับ
ในช่วงนี้ตัวนี้
โอ้ก็ถือเป็น
ไม้ด่าง
พืชด่างอีกชนิดหนึ่งน่าสนใจเฮลิโคเนียด่าง
แม่นจ้ะ ค่ะ
พี่น้อง นะครับ
ตัวนี้จะเป็นเสือพานด่างเป็นกล้วย เสือพานด่าง
อันนี้เป็นประเภทกล้วย
แม่นจ้ะตัวนี้
อ๋ออันนี้ก็กล้วยด่างเป็นมันเป็นกล้วยอยู่ที่ห้องมันเกิดอยู่น้ำภูเขาบ่
แม่นจ้ะตัวนี้แม่นตัวนี้จะเป็นด่างธรรมชาติเลย
น้ำป่าเนาะ อ๋อ ครับ ราคาที่อยู่ประมาณเท่าใดช่วงนี้
ตัวนี้อยู่1,900จ้ะ
อืม
1,900
ก็แล้วแต่ไซส์แม่นบ่
แม่น
เนาะโอ้พี่น้อง 1,900อันนี้อยู่จากที่ผมเบิ่งก็น่าจะประมาณจัก60-70เซนพู้นล่ะนะครับพี่น้อง โอ้สวยสวยสวยนะครับ ชื่อเพิ่นว่า
กล้วยเสือพานด่าง
กล้วยเสือพานด่างพี่น้อง
ตัวนี้
โอ้ครับ ถ้าพวกบอน ถ้าบอนกับกล้วยเนี่ยช่วงนี้อันตัวใดขายดีกว่ากัน
ก็จะเป็นพวกบอนฮกหลง
ครับ
ลากากุ้งไกเซอร์
อืม
พวกกวนอูพวก ตัวนี้จะราคาสูง
อืม
แน่
ครับ
มีหลายพันธุ์
ถือว่าก็ถือว่า เป็นที่ต้องการของตลาดในช่วงนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งอีกแหน่ว่าตัวไหนที่ขายดีเป็นหลักๆเลยช่วงนี้
ค่ะตัวนี้เป็นฮกหลงใบเขาจะเป็นแนวนี้
อ๋ออันนี้ฮกหลง
ตัวนี้ฮกหลง
อันนี้เพิ่น นั่น เพิ่นแยกกันจั่งใดหมายถึงว่าเพิ่นเพาะพันธุ์จั่งใด
ตัวนี้เขาจะมีหัวโดยเฉพาะของเขาเลย
แยกหน่อบ่ อ๋อมันมีหัว อ๋อ
ค่ะตัวนั้นกรุงไกเซอร์ นะคะตัวนั้น
กรุงไกเซอร์
นี่
ตัวนี้ก็แม่นแม่นบ่อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันจ้ะ
อ๋อ
ตัวนี้สตรอเบอรี่สตาร์เป็นบอนสีคือกัน
อืม อันนี้ก็เป็นตระกูลบอนสี
แม่นแล้วก็นิวเวฟค่ะ
นิวเวฟ ประมาณราคาอยู่ประมาณเท่าใดช่วงประมาณนี้
ตัวนี้ 390จ้ะ
ตัวนี้ เออก็ถือว่าเป็นราคาบ่ต่ำบ่สูงถ้า สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงอยาก เพาะเนาะ โอ้น่าสนใจครับพี่น้อง
ตัวนี้จะเป็นดราก้อนซิลเวอร์ ตัวนี้ก็ราคาสูง
โอ้สวยสวย
กว่านี้เขาจะนิยม
200กว่ามันสวยไป
ตัวนี้600จ้ะก่อน
อ๋อ600เฉพาะตัวนี้เห็นบ่
แม่นสอง
อ๋อต้นนี้ต้นนั้น
ตัวนี้สามตัวแม่นมาเลย
ดา ดราก้อนซิลเวอร์
ค่ะ
บาวโกมาถ่ายใกล้ๆกันนะ
ตัวนี้ก็เป็นฮาริโคนี
พี่น้องลวดลายเพิ่นงามๆครับ
ตัวนี้จะเป็นอะโลคาเซียตัวนี้
พวกนี้มันเป็นพืชนำเข้าบ่ฮึ
แม่นจ้ะเป็นนำเข้าจากจีนพวก
อืม
แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ฟอร์มใหญ่ก็เป็นพวกมอนสเตอร่าตัวนั้นก็ไม้ฟอกอากาศคือกัน
ครับ อ่า
จะเป็นพวกมอนสเตอร่าพวกไทรใบสักยางอินเดียพวก
มอนเตอร่า ครับ พวกนี้พวกนั้นก็นิยมแม่นบ่แต่ว่าถ้าเป็นด่างนี่แฮ่งสิราคาสูงไปขึ้นไปอีกแม่นบ่
แม่นจ้ะ แม่ค่ะอัพราคาขึ้นไปอีก
โอ้ นะครับอ้าวพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นฝากร้านแหน่ร้านน้องชื่อว่าจั่งใดเกาะ
ร้านจักรวาลไม้งามจ้ะ
จักรวาลไม้งามมีเบอร์โทรบ่ห่าแต่พี่น้องเพิ่นอยากสนใจอยากติดต่อ
ค่ะมีเบอร์ค่ะ ก็จะเป็นเบอร์โทรของ
อ่า
เจ้าของร้านโดยเฉพาะ
ครับ
ค่ะ086ค่ะ
ครับ
255 6311
ครับผม
ตัวนี้
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผ่านไปผ่านมาในบริเวณตลาด ต้นไม้นะครับก็เอิ้นโค้งสนามบินเนาะหม่องนี้
แม่น
นะครับ สนามบินอุบลราชธานีนะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามานะครับอุดหนุนนะครับพืชไม้พืชสวนนะครับพืชประดับหลากหลายรูปแบบพี่น้องหลากหลายแบบหลากหลายชนิดเลยนะครับก็สามารถหาซื้อไปได้นะครับ บางพันธุ์บางชนิดก็อาจจะมีราคาสูงนะครับเป็นไปตามกลไกของตลาดเนาะนะครับช่วงนี้ไม้ด่างอาจจะมาแรงในจักหน่อยนะครับพี่น้องครับตอนนี้ต้องขอบคุณน้องหลายๆครับที่สละเวลานะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับเป็นจังไดครับพี่น้องสำหรับเรื่องราวของไม้ประดับนะครับก็ถือว่าเป็นอีกคลิปที่น่าสนใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานอมรฟาร์มนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ